สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ
มองล่างกี่คน
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วนะคะ
กันหัวไหลเลยยืนหวัดโอ้ กันหัวจนโพรงจมูกสิอักเสบล่ะกันหัวเสียนนท์
ใส่ชุด
แต่มันต้องใส่ฟิลเตอร์
เดี๋ยวที่มีแนวสีถามเสียนนท์นะ
เราจะไหนหน้าไอ้ตัวสว่างกว่านี้เนาะ
ยามยิ้มคนเป็นยังก็ต้องอาปากครับ ลองเห็นตนาพนนท์ดิ
ไม่ได้กดแอคคอร์ดนี่แหละ ทุกเขียนคอร์ดอะ โอ้ยมันอยู่กับแบบเงาเลย มันอยู่พ่อกันอยู่ไหนก่อน
อบตยังก่อน พอกันอยู่หลังเวทีเอาง่ายๆหลด
อยู่อย่างก่อนเพื่อน
บอกสมบูรณ์
เออเอาตอนก่อนสมบูรณ์
เขาเคยไปแล้วเด้เขาเคยไปแล้ว
ประจัน อำเภอประจันตคามนะ ปราจีนบุรี ปราจีน
แม่นี่สอง
เออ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  เออ ชอบมาชอบมา เออ
แล้วบอกว่าชอบหมาชอบหมา
ชอบมาชอบมา
ชอบหมาชอบหมาแม่อยู่ครับชอบหมาแม่
ไป มันจะเอ๊ะมันจะอยู่ในใกล้ห้องก่อน โตโรโรโรโต
เพื่อนเหรอ เพื่อน น้อง สับสนไปหมดแล้วไม่รู้ว่าน้องหรือเพื่อน
ตัวจะมีน้องที่บ้านมาครับเจอผมไปที่นี่มันยังมันบรรยากาศดี น่ารัก แล้วสดใสก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับข้างนอกก็จะไป ออกไปไหนที่กับตอนนี้แหละ มีคนสบายเอาไป แล้วก็ไหน
sorry ครับ sorry ครับ
แล้วก็เลยเอาน้องๆที่ก็ต้องซื้อ
ไหนไม่ดีกับเอา
ก็ต้องซื้อ แม่น บ่แม่น
ก็ยังก่อพอ
ก็ยังว่าล่ะคือพ่อแม่
นะ
FC ว่าล่ะคันน้ำนางยิ้มก็ยิ้มตาม
แน่นคือเขา แม่นแม่น
น้ำเศร้าก็เศร้าน้ำ
เกิดว่ามันเป็นเสน่ห์ต่อคนเนาะคือกันกับคนเห็นกับเขาแซ่บ
คนจะมีอิทธิพลทางความรู้สึก
เจ้าแม่
เศร้าแม่เศร้า
มันบ่เป็นแต่อย่างมันบ่เฒ่าเลยเฮ็ดแนวนี่มันบ่เฒ่ามันเป็นแต่อย่างหัว
เลือด ไปลอยกินโค้กว่าเนี่ยคือลงอเลือดแค่มื้อเนี่ยลง
ไปเห็น
ขึ้นลงหัวดีแท้ได้ลอยกินโค้กว่า นี่คือดีดด้องๆแค่มื้อนี่
ไปก่อนเด้อไป
เป็นอย่างมื้อนี่
หลามือ หลาเป็นสีพวกพวงหลับเป็นพวกพวงหลับ
หลาเป็นที่พวงๆมาหลาเป็นคนบ่เต็ม
หลาเป็นคนบ่เจ็บ ว่าหลับ
ก็เป็นจังซี่ล่ะ
โอ้งาน
เอฟซีมันเข้าใจแล้ว
โอ
ไทย
้ ยังไงแฮงแต่งานบ้านลาซั่น
นึกว่าหมด
บ่ต้องห่วง
กาหลักสีได้เชื่อจับ
ลองอยู่บ่วันนี้
เออเออ
ลอง
ของใจมัน
เจ้าของขึ้นลองวันนี้
มันอาจจะมีชุดใหม่ก็ได้วันที่หนึ่งบ่แน่
มันก็เป็นชุดขาว
พ่อกันสิให้มาไล่หล่ะลานหนึ่ง
ไอพอเราตรงตัวเราหายแน่นอนสอสู้เราก็หายได้ หามอ้อมนะ
บ่บอก
มันติดกระจกจีน่ะ
แม่น
โอ้ย น้ำพอเราคนน้ำยื่นเขาอยู่คน
เฮ้ยพี่แมงเมาจับหน้าที่ไหน
อ่า
แมงเมา
ยังเมา
เดี๋ยวมันก็ออกค่ะมันเด็กไปเต้น
มันเดือดไฟมันก็สิบินหนี
ไอ้ที่จะคว้างมันไปหลงแม่ลืมข้าวแล้วมือปัดออกแม่
เออบอก อันมันถึงไฟแล้วเดี๋ยวบอกเดือลงมาจะบอกเดือจะ
หลายคัก
หนาเวทีคือเขา
แน่นอีลี่ รับประกันเลย
ไม่ได้ยินเสียงข้าเจ้าห่วง
หนาเวทีเนี่ยแน่นแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไป จะไปเบิ่งเอา
เป็นล้านปูนเนาะสบายพอ
กับตัวหลาบ่
ตัวเฮ็ดหยังเนาะพ่อขอตัวหลายอยู่
ตัวหลายบทดิ
แม่นหลายอย่างโพดแม่นจนบ่เป็นตาเชื่อแล้ว
จนรับว่าได้ จนมันความหนาเชื่อถือ
เอ
ตัวห้ลาหลายหลายจนหลับ
ย เอากับพ่อว่ากับไปน้ำหลักกับไปส่งฮอดห้องแล้วพ่อกลับไปนอนห้อง
บ่แม่นพ่อบ่ได้นำดากหลาไปพ่อที่พ่อไปก่อนหลา
<laughs> เมื่อคืนนี้น้องไข่
เดี่ยวปัดโดดตีมันรักเดี่ยวนี้ดิ
แม่นบ่เห็นไทยฮอดอันนั้นนะเวทีไปตอนใด
บ่ใช่หน้าเวที ป้าดไปยืนห้องกากๆอยู่บนนั้น
เอาพี่อาร์ว่าพี่เอ็มกลับ
แม่นแต่ว่าไปรออยู่บุรีรัมย์ วันที่16
เขาแล้วบ่ไปบ้านหลาบ่
ไป
ไปแล้วเนาะ
ที่แรกเราว่าอย่ารถแห่ไปเรารถแห่บ่ว่าง
โมเมนต์รถแห่อยู่ของเราน่ะแม่ไปรถแห่อยู่ไหม
แย่มอยู่บ่เลย
ของเราไปอันงานอยู่เนี่ยนะ
<laughs> รถแย่บ่ได้วุฒิอ่ะ
ไปเอาไปส่ง
เอาบ่ล่ะ
ได้ละสิอยู่บักนัก
ลองก้อนไปน้ำทางเถอะ เอา โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยสุขภาพครับมื้อพ้อกันอยู่อบตกอกสมบูรณ์นะครับ อยู่
สี มหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์
มหาโพธิ์หรือมหาโพธิ์
บอก
มหาโพธิ์หรือมหาโพธิ์
เออมหายังเอาจังหวัดปราจีนบุรี
ไปแล้วนะ
ครับ
พ่อบวกแล้วบอก พ่อบวกแล้ว
เดี๋ยวเราคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ตามช่องใหญ่
กับพี่กินไม่ได้เป็นญาติ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ
แต่หน้าเหมือนกัน มา จะสับสนนะ ทำไมขึ้นเวทีด้วยนะ
ตราบใดหมอลำยังคงมีกรรมมาโอ
ในสายตาเธอ เธอ แรง บอกเจ้า เหตุที่น้ำสุยา สวดน้ำสุยา ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เลย แค่ปากเลยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า เป็นข้าวข้าวดอกของสูเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต มือเจ้าไป